Diablo 4 ถือเป็นเกมที่หลายคนรอคอยอย่างยิ่งในซีรีส์ของเกม Diablo ซึ่งเป็นเกมที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน โดยมีการปรับปรุงและพัฒนามากมายในเรื่องของกราฟิก ระบบเกมที่เพิ่มมากขึ้น เพลงประกอบที่ฟังดูหดหู่ โลกที่สิ้นหวัง ทุบตีเหล่ามอนสเตอร์ที่ดาหน้าเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งสร้างประสบการณ์ที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นจนถูกใจคอเกมแนว Dark Fantasy และในวันนี้ Thisisgame จะขอพาทุกคนมารับชมกับรีวิว Diablo 4 Diablo 4 จะเป็นเกมที่เล่าเรื่องหลังภาค 3 ที่โลกเกือบล่มสลายอีกครั้ง เพราะการปลดปล่อยลิลิธออกมาทำให้เธอและเหล่าสาวกปีศาจวางแผนแทรกซึมโลกนี้ ตัวเอกของเราเริ่มมาก็เกือบโดนบูชายัญแล้ว เนื้อหา cutscene หลายฉากก็น่าจดจำมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ quest หลักหรือ quest เสริม เนื้อหาทำได้ dark ถึงใจ เลือดเป็นเลือด เนื้อเป็นเนื้อ ได้อารมณ์แบบถึงขั้นสุดๆ และเล่นไปคุณจะรู้สึกว่าโลกนี้มันน่าหดหู่จริงๆ ในส่วนของกราฟิกเกม Diablo 4 คุณจะได้พบกับกราฟิกที่น่าทึ่ง และน่าประทับใจมากขึ้นจากภาคก่อนๆ ซึ่งหลังๆมานี้เกมส่วนใหญ่เป็นเกมที่กินสเปคคอม การ์ดจอระดับไม่ถึงหมื่นอาจจะไม่ตอบสนองความสุขขณะเล่นเกมได้มากนัก แต่ Diablo 4 สามารถใช้สเปคได้น้อยมาก คอมเก่าก็ยังสามารถเล่นได้ และเกมยังมีออปชันให้ปรับกราฟิกได้หลากหลายรูปแบบ ที่จะเอาสวยสุดยอดแบบมีทั้ง Quality บวก Ray Tracing แสงเงาสมจริง พร้อมรองรับ DLSS หรือ FSR ของการ์ดจอทั้งสองค่ายอีกก็ได้เช่นกัน ส่วนเสียงประกอบใน Diablo 4 เนี่ย เนื่องด้วยเกมนี้เป็นเกมแนว dark เสียงจึงดูหดหู่สิ้นหวัง ทั้งการออกแบบเพลงประกอบ ฉากหลัง เช่น เสียงร้องของมอนสเตอร์ที่น่าเกลียดน่ากลัว หรือเสียงการใช้สกิลทุบกระแทกแบบสะใจ เสียงเวทมนต์อันทรงพลังเวลาไล่เมื่อระเบิดศัตรูเป็นชิ้นๆ ช่วยเพิ่มความน่าตื่นเต้นให้กับประสบการณ์ของคุณได้เป็นอย่างมากไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
Statue. It's her. The way I saw her. Lilith.
เรามาดูในส่วนของ gameplay กันบ้าง เริ่มเกมมาก็ให้เราเลือกอาชีพก่อนเลย มีทั้งหมด 5 อาชีพก็คือ Barbarian Sorcerer Rogue Necromancer และ Druid ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไป แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เมื่อเลือกได้แล้วก็จะไปหน้าปรับแต่งตัวละคร แต่บอกได้เลยว่าใครที่หวังตัวละครสวยหล่อแบบเกาหลีก็คงผิดหวังไป เพราะแต่ละสไตล์ที่ให้เราเลือกมีแต่กล้ามโตไม่ก็หน้าโหดเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะเลือกความยากของเกมสำหรับคนเล่นใหม่จะมี 2 แบบคือ World Tier 1 กับ World Tier 2 ความแตกต่างก็คือการได้ EXP และของ drop จะต่างกัน และเมื่อเล่นจบเนื้อเรื่อง เรายังสามารถเลือก World Tier 3 ที่มีความยากขั้นสูง รวมทั้งคอนเทนต์หลังจบเนื้อเรื่องอีกด้วย เช่น World Boss หรือ Dungeon ระดับ Nightmare หากถามว่าเมื่อเล่นจบแล้วจะเล่นต่อไปทำไม อันที่จริงจุดมุ่งหวังของเกมในซีรีส์ Diablo นั่นคือการบิวตัวละครให้ถึงขีดสุด ทำ damage ให้มากที่สุด โชว์ให้เพื่อนที่ออนไลน์อยู่เห็นว่าเราเจ๋งแค่ไหนเวลาลงดัน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมตอน Diablo 3 จึงมีคนซื้อไอเทมจากร้านค้าออนไลน์ ในราคาที่แพงหูฉี่ จนเศรษฐกิจในเกมเฟื่องฟูกันเลยทีเดียว ผมขอสรุปโดยรวมดังนี้นะครับ ข้อดีของเกมนี้ก็คือมีกราฟิกที่สวยงามและรายละเอียดที่สูงทำให้เกมดูสมจริงและน่าทึ่ง มีการออกแบบภาพสีที่โทนมืด และมีสไตล์ภาพแบบเดียวกับ Diablo ภาคก่อนหน้า นอกจากนี้ยังมี interface ที่ใช้งานง่าย ส่วนของระบบเกมก็ทำออกมาได้ลึกนำเสนอประสบการณ์การเล่นเกมที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยรายละเอียด มีความหลากหลายในการสร้างตัวละคร พร้อมระบบ skill ที่เพิ่มความหลากหลายในการเล่น และระบบการสร้างอาวุธที่เชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องทำให้ผู้เล่นสามารถปรับแต่งตัวละครให้ตรงตามสไตล์การเล่นของตนเองได้อย่างอิสระ และเรื่องสุดท้ายเลยก็คือ โลกที่เปิดกว้าง เกม Diablo 4 มีโลกในเกมที่เปิดกว้างและหลากหลาย มีแผนที่ขนาดใหญ่ที่ผู้เล่นสามารถสำรวจได้ มีภูมิประเทศมากมาย เช่นที่ราบ หนองน้ำ ป่า และดินแดนอื่น ๆ ที่มีความเสี่ยงรอบทิศทาง ซึ่งจะเพิ่มความน่าตื่นเต้นและความเร้าใจให้กับผู้เล่น สิ่งต่อมาก็คือความเครียดในการเล่นเกม Diablo 4 คือเกมนี้มันเป็นเกมเน้นความ dark มืดมน ซึ่งอาจทำให้บางคนรู้สึกเครียดไปในบางสถานการณ์ อาจทำให้ไม่เหมาะสำหรับบางคนที่ไม่ชอบความรุนแรงหรือความเครียดมากนัก และสุดท้ายคือความเชื่อมั่นในตัวผู้พัฒนา แม้จะเป็นผลงานที่สำคัญมากสำหรับ Blizzard Entertainment ซึ่งต้องพบกับความคาดหวังสูงจากผู้เล่น ในช่วงเวลาที่ผ่านมาบางครั้ง Blizzard ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการจัดการเกมอื่นๆ เช่น shop ราคาแพง ทำให้บางคนมีความเชื่อมั่นที่ลดลง เกมแพง ราคาเกมสูงกว่าเกมอื่น แถมยังมีไอเทมมอลมาขายอีก พี่จะเอารวยไปไหน แต่ทุกอย่างที่กล่าวมา ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของซีรีส์ Diablo คุณก็ไม่ควรพลาดกับเกมนี้ เพราะหลายสำนักให้คะแนนรีวิวสูงมากเลยทีเดียว สำหรับคลิปรีวิว Diablo 4 ก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ Thisisgame ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ